สวัสดีครับนานะวันนี้ก็พานานามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่ผาแหนครับผมก็ นานาหลายท่านชี้เป้ามาบอกว่าช่วงนี้ปลานิลเข้าจัดนะครับก็ ลองมาดูครับมีโอกาสกลับบ้านทั้งทีก็ มาเที่ยวดูครับวัดดวง ก็ แต่ว่าน้ำค่อนข้างจะเป็นฝ้านะครับถามนานาที่เขาผ่านมาเขาบอกว่า ประมาณสิบ สิบโมงครับน้ำ ถึงจะหายเป็นฝ้าเพราะว่าต้องรอลมลมจะพัดตีอ้อมไปทางนู้นครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่ครับผมก็ โซนนี้จะลงง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนั่งโซน ตรงนี้นะครับแต่ว่าที่เข้าจะจัดน่าจะโซนนู้นนะครับเพราะว่ามีนานาหลายท่านไปตกตรงนู้นเยอะมาก ก็ไม่เป็นไรครับเราเน้นสะดวกสบายว่า ปลาไว้ที่หลังครับโอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปตั้งของก่อน โอเคครับนะนะตอนนี้ก็ ตั้งของชั่งทุ่นอะไรกันเสร็จหมดละแต่ไม่รู้ว่าจะตกได้ไหมครับตอนนี้ก็ยังดีที่ว่าเริ่มมีลมละ ก็ฝ้าข้างบนก็เริ่มจะกระจายตัวนะครับแต่ว่าก็ยังพัดไปพัดมา หน้าเรานี่เต็มไปหมดนะครับก็วันนี้จะ มาตก เหมือนเดิมครับตั้งทุ่นครั้งเดียวเราตกได้ทุกแบบก็จะเริ่มที่ balance แตกนะครับถ้า อาการมันไม่ชัวร์ไม่ชัดยังไงเดี๋ยวค่อยขยับขยายกัน ก็วันนี้จะเอา ตัวใหม่มาลองครับ เก้ามิลสิบสองเซนตัวนี้เป็นหาง ที ซี นะครับ หาง ที ซี ญี่ปุ่นก็ เดี๋ยวลองดูนะครับไม่รู้ว่าจะแบกน้ำหนักได้เยอะไหมนะครับแล้วก็ อาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับนะดู ฝ้าครับสุดยอดมาก ไม่รู้ว่าจะตกได้ไหมนะครับ ก็จริงๆถ้ามีแค่ฝ้าไม่มีไม้ก็ตกได้นะครับเพราะว่าทุ่นเรายังพอจะ ฝ่าลงไปได้อยู่ โอ้ น่าจะปลาเล็กแล้วนะ ปลาเล็กแล้วนะ แต้มแรกของเราโดนโฉบ ตายโดนปลาเล็กซ้อมแน่เลยนะงานนี้นะนะ เล็กนะ ติดอะไรเนี่ย ร่ม ติดขอบปากบางนิดเดียวเดี๋ยวตัดเลยนะ เดี๋ยวมันจะหลุด ลานะกิน กินถอนสวยๆกลางปากบนเลย ลงมากินนะครับ ติดแดงสวยมาก ไม่ทำนะ ลงก็มีอาการแต่เป็นปลาเล็กนะ อืมไม่ดูครับ อืมมาครับ แต่ก็ยังมีติดโตด้วย ดู อืมตะขอ ตะขอเป๊ะเต็มเลย เบามากครับอืม ลงนะครับ เย็นสวยๆครับ ตอบไม่เยอะเป็นไม่ตกปลา โอเคครับนะเดี๋ยวดู โอเคครับนะนะ ก็ตอนนี้เที่ยงละ ก็พอมีอาการครับตอนเช้าแล้วก็เงียบๆไปแล้วก็ ลมมาครับพัดสวะมาเต็มหน้าเราเลยก็ตกไม่ได้ครับก็ยังไง วันนี้คงต้องพอแค่นี้ครับยอม ไว้วันหน้าเราไปหาที่เทสอ่างใหม่ๆกันครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ นะเขาเล่นสปิลก็ลงไม่ได้เหมือนกัน ดูครับ ลมพัดเข้ามาครับอืม ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวเก็บของก่อนนะครับก็ ไม่ฝืนแล้วครับเมื่อกี้ อ่าคนเก็บเงินเขามาเก็บเขาก็บอกว่า วันนี้ครับน้ำขึ้นเยอะมากแล้วก็ ปลาไม่ค่อยกินนะครับไม่เหมือนตอนที่ ช่วงช่วงก่อนครับที่เขาปล่อยน้ำ ตอนนั้นกินค่อนข้างจัดเลยครับก็ เรามา เรามาไม่ตรงวันที่ปลากินครับนะ ก็ไม่ฝืนครับกลับไปพักผ่อนกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยหาหมายใหม่กัน โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ครับ